ป้าป่ะ ป้าป่ะ พ่อ พ่อ 妈妈 妈妈 แม่ แม่ 哥哥 哥哥 พี่ชาย พี่ชาย 弟弟 弟弟 น้องชาย น้องชาย 姐姐 姐姐 พี่สาว พี่สาว 妹妹 妹妹 น้องสาว น้องสาว 儿子 儿子 ลูกชาย ลูกชาย 女儿 女儿 ลูกสาว ลูกสาว 爷爷 爷爷 อากง อากง ปู่ ปู่ 奶奶 奶奶 อาม่า อาม่า ย่า ย่า 外公 外公 ตา ตา 外婆 外婆 ยาย ยาย。